สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะที่สวนเอบิวของแม่อ้อมเนี่ยนอกจากจะมีต้นเอบิวแล้วนะคะเราก็ปลูกต้นลำไยคริสตัลด้วยค่ะพี่น้องค่ะเป็นการทดลองของแม่อ้อมเลยนะคะพี่น้องค่ะการที่เราจะเห็นน้อง ต้นเล็กๆแบบนี้แต่มีหลายๆกิ่งแตกยอดแตกแขนงแบบนี้เราจะต้องจัดการน้องและดูแลเขาตั้งแต่เขาเบบี้นะคะถ้าเราไม่จัดการเขาเนี่ยเขาก็จะต้นเดียวค่ะโดโด ชี้ฟ้าค่ะพี่น้องค่ะจะสูงไปเรื่อยๆค่ะดังนั้นนะคะเราจะต้องจัดการเขาตั้งแต่เล็กๆเลยเขาถึงจะแตกแขนงมียอดแบบนี้ให้กับเรานะคะอันนี้เราเพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จนะคะเห็นไหมน้องมีใบเหลืองๆแดงๆแล้ว กำลังงอกขึ้นเยอะเลยนะคะพี่น้องคะ แม่อ้อมคิดว่า ไม่คาดจะเกินปีนี้นะคะเราน่าจะได้ชิมน้องนะคะเพราะว่าที่ต้นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยปลูกได้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วค่ะพี่น้องคะ ใครที่ชอบคลิปแม่อ้อมนะคะอย่าลืมกด1ไลค์1แชร์1ติดตาม1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่อ้อมด้วยนะจ้ากดติดตามไว้ก็ดีค่ะเผื่อเพื่อนๆนะคะเซิร์ฟหาคลิปหาแม่อ้อมจะได้เจอกันนะคะเพราะที่แม่อ้อมพูดแบบนี้แม่อ้อมเป็นคนที่ชอบทำงานพวกฝีมือนะถ้าแม่อ้อมไม่ได้กดติดตามคนคนนั้นนะคะแม่อ้อมกลับไปหาเขานี่บางครั้งเราหาเขาไม่เจอเลยค่ะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยปี 2024 เนี่ยแม่อ้อมก็ได้ไปปลูกอีกรุ่นหนึ่งนะคะลำไยคริสตัลคิดว่าปีหน้าถ้ามีเวลานะคะแม่อ้อมก็จะกลับไปเยี่ยมน้องดูซิว่าเขาโตขนาดไหนแล้วนะคะพี่น้องคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะใครที่มีประสบการณ์ดีๆนะคะอย่าลืมแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะการแบ่งปันการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะคะพี่น้องคะถ้าเรามีการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนบ้านเพื่อนของเรานะคะเขาได้นำประสบการณ์ของเราไปปรับปรุงกับวิธีการประสบการณ์ของเขานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเขาค่ะแม่อ้อมก็เหมือนกันอยากจะได้รับประสบการณ์ดีๆจากเพื่อนๆค่ะ